โครงการคัดเลือกสมาชิก และสถานศึกษาที่มีผลงานดีเด่น เพื่อรับรางวัลบุคคล และสถานศึกษาต้นแบบวิถีชีวิต ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทสถานศึกษา โรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ โรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีข้าราชการครูหกคน ครูอัตราจ้างหนึ่งคน ครูธุรการหนึ่งคน เป็นหนึ่งใน สามร้อยสี่สิบเก้า โรงเรียนคุณภาพ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ประเภทโรงเรียนสแตนด์อโลน ซึ่งต้องดำรงตนอยู่ได้ด้วยตนเอง โรงเรียนตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลท่าบุญมี อำเภอเกาะจันทร์ จังหวัดชลบุรี โรงเรียนมีการดำเนินกิจกรรมโครงการ คุณธรรมเด่นเน้นพอเพียง โดยมีการจัดกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ ในบริบทของโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งอยู่ห่างไกลจากตัวเมือง ให้กับนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน ได้มีส่วนร่วมในการดำเนินกิจกรรม ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดังนี้ หนึ่ง ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม มีการจัดทำแผนโครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และดำเนินงานตามโครงการได้ตามวัตถุประสงค์ของโครงการ ประเมินผลของโครงการ การปรับปรุง และพัฒนาโครงการทุกปี สอง ประโยชน์และการยอมรับเป็นแบบอย่างของโครงการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม มีการดำเนินกิจกรรม โครงการให้กับนักเรียนปฐมวัย คือกิจกรรมไอศครีมสมุนไพรคิด การประดิษฐ์ดอกไม้จากถุงนมโรงเรียนของนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษา กิจกรรมคาราวานปฐมวัย ซึ่งมีผู้ปกครองมาร่วมกิจกรรมในการจัดทำดอกไม้จากถุงนมโรงเรียน มีการต่อยอดการประดิษฐ์ดอกไม้จากถุงนมโรงเรียน ในการนำเสนอโครงงาน โรงเรียนคุณธรรมสพทระดับสองดาว ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สาม ผลงานโครงการสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ได้รับการเผยแพร่ โรงเรียนมีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์ กิจกรรมโครงการสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในหลากหลายช่องทาง เช่น วารสารประชาสัมพันธ์ ในกลุ่มไลน์สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชลบุรีเขตสอง เพจ เฟซบุ๊ก โรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม สี่ ระยะเวลาในการดำเนินงานตามโครงการสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม มีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง คือมีโครงการคุณธรรมเด่นเน้นพอเพียง ซึ่งดำเนินกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้ หกสิบสาม มีการดำเนินกิจกรรมหลากหลาย เป็นกิจกรรมตามบริบทของโรงเรียนขนาดเล็ก ห้า ใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินงาน บุคลากรทุกคนในโรงเรียนวัดเขาวนาพุทธาราม ครองตนโดยใช้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนมีการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับสถานศึกษาอื่น มีการศึกษาดูงานด้านหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อนำมาปรับใช้ในบริบทของสถานศึกษาของตนเอง